สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาทำปลาร้ากันนะคะ ปลาร้าสูตรเงินล้าน นี่จ้ะ ปลาที่เราได้มา ที่เป็นวางขายเนาะ ปลาร้าสูตรนี้เป็นสูตรเงินล้านนะ ที่เขาที่เขาทำขายแล้วก็ลงใน ในช่อง YouTube หรือว่า เราจะทำได้เหมือนเขาไหม มาดูกัน เราต้องตวงเนาะ เราต้องตวง เพราะในสูตรของเขา เขาให้ตวง โอเค โอเค อ้าว เครื่อง เครื่องปรุงเราล่ะ ปลาร้าสูตรนี้ ที่เขาลงในช่อง YouTube ปลาสี่ ปลาสี่ เกลือหนึ่ง ลำหนึ่ง ปลาสี่เกลือหนึ่ง ปลานะสี่กิโล อ๋อ เวียนหัวเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะคะ นี่ปลาสอง รำ เพราะว่าปลาเราหมัก หมักเกลือไว้แล้ว ปลาเราหมักเกลือไว้แล้ว เนาะ แล้วเราก็มาชั่ง ในส่วนที่ ยังเหลือ กระมังเราน้อยเนาะ เราก็เลย ทำทีละ สองกิโล ก็จะมืดๆหน่อยนะพี่น้อง คลิปนี้พี่อ้อยก็ขอฝาก การทำปลาร้า ที่ดูจากในช่อง YouTube อาจจะเหมือนของเขาหรือเปล่านะ เขาบอกว่าสูตรนี้สูตรเงินล้านนะ ปลาสีเกลือหนึ่งลำหนึ่งจ้ะ คลิปนี้พี่อ้อยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ